วันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอคะ
ก้อยกุ้งเต้นจ้า
ก้อยกุ้งเต้นเหรอคะกินให้ดูหน่อยค่ะก้อยกุ้งเต้น
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งไม่เต้นทำยังไงคะ
คนเต้นให้จ้า
แซ่บบอคะแซ่บบอ
แซ่บมาก
แซ่บมาก
แซ่บลีเดอร์
เครื่องเคียงมีอะไรบ้างคะ
ไม่รู้เขาห่อมาแล้ว
มีแต่ชั้นเคียงข้างนะคะ
เอียงวะ ก็เลยว่าเอียงวะ
อันนี้เอาไว้กินกับก้อยกุ้งเหรอคะ อะไรอ่ะ
กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ
ไม่กูหมายถึงอันนี้
กินกับอะไรก็อร่อย
ชีส
มันเปรี้ยวอ่ะ
อืม
ใส่น้ำปลาปะ
เอาไหม
ก้อยกุ้งยั่ว
มาแต่กล่องกูนานเลยอะ กล่องมึงกันนานแล้วคือกันทันละ
สวยขาวเหลือง
โอ้ สวยขาวเหลือง เอาสักสีจ้ะ
ก้อยกุ้งยั่วๆเลยจ้ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหกหก ดูสิกล้องอยู่ฝั่งไหนคะกล้องอยู่ฝั่งนี้
นี่กล้องอยู่ฝั่งไหน
ยูทูบเบอร์
YouTube ไปสั่งมารู้ครับมีกล้อง
อืม
YouTube ผีบ้า
เลือด เผ็ดมาก
อร่อยมาก
อืมหายไปนะ
งั้นก็เอาเสียงกัดผักกรวบๆให้เขาได้ยิน เขาได้รู้มันอร่อยมาก อันนี้กุ้งใหญ่นะ
เป็นบ้าอันนี้เป็นบ้าไม่ได้
อร่อย
อันนี้เอาไปเผาได้นะคะกุ้งตัวใหญ่ เอาไปเผา
เกินไป ไม่จะไปกินอย่างมัน
อ้าว ทำไมกูเอาจอดไม่อยู่ตรงกลางนี้ มีออเดอร์ไหมคะ
เอาด้วย
ออเดอร์ก้อยกุ้ง
บ้านเราไม่มีทุเรียนกินแล้วเหรอ
ไม่มีกินแล้วค่ะ
แซ่บดีจ้าจ้า
I love cucumber.
เผ็ด
อร่อยจิกๆ
ไปแล้วค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะขอกินข้าวก่อน